ห้า เหตุผลที่ควรใช้ Outsource ให้บริการโลจิสติกส์ Six Party Logistics ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจร และบริการเคลียร์พิธีการศุลกากรแบบเร่งด่วนทางบกแห่งแรกในประเทศไทย บริการโลจิสติกส์มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจที่จำเป็นต้องมีการขนส่งสินค้า ครอบคลุมไปถึงการดำเนินพิธีการทางศุลกากร การเก็บสินค้า การจัดส่ง หรือการดำเนินทุกขั้นตอนในการเคลื่อนย้ายสินค้า หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาต้นทุน ไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่คุณจะดูแลรับผิดชอบธุรกิจของคุณ แล้วยังต้องมาจัดการกับความยุ่งยากและความซับซ้อนของโลจิสติกส์อีก เพราะในปัจจุบัน ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ที่มีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหลายราย ที่สามารถจัดการความยุ่งยากเหล่านั้นแทนคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านกำลังรถขนส่งสินค้า คลังสินค้าในการสต็อกสินค้า และอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในงานโลจิสติกส์ สอง ลดงานในออฟฟิศ ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ที่เป็น Outsource อย่าง Six Party Logistics หรือผู้ให้บริการทางโลจิสติกส์รูปแบบต่างๆ แก่ลูกค้า เช่น ทำหน้าที่จัดส่งชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์ ส่วนใหญ่มักมีกำลังคนเพียงพอ และระบบที่จำเป็นในการให้บริการด้านโลจิสติกส์อยู่แล้ว พวกเขาจึงสามารถประมวลผลได้พร้อมๆกันหลายพันรายการ และตรวจสอบได้อย่างเหมาะสมภายในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งการจ้างงาน Outsource นั้นก็เป็นเพียงการส่งมอบงานให้มืออาชีพทำแทน จึงช่วยลดงานในออฟฟิศหรืองานที่คุณจะต้องทำเอง ทั้งๆที่ไม่ได้มีความถนัดมากนัก สาม ความพึงพอใจของลูกค้าที่ได้รับการปรับปรุง ผู้ให้บริการโลจิสติกส์หรือบุคคลที่สาม ไม่เพียงแต่มีความเชี่ยวชาญในการให้บริการด้านโลจิสติกส์และเป็นเจ้าของพื้นที่สำหรับคลังสินค้าเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการให้บริการด้านขนส่งด้วย นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการให้บริการที่ยืดหยุ่น เพื่อเพิ่มความต้องการให้กับลูกค้าเกี่ยวกับการขนส่ง นอกจากนี้พวกเขายังสามารถคิดค้นแนวคิดและกลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อช่วยลดต้นทุนให้กับลูกค้า รวมทั้งมอบประสบการณ์ที่ดี สิ่งนี้จะนำไปสู่ความพึงพอใจของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น และสร้างพันธมิตร สี่ ลดความเสี่ยง ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ช่วยในการจัดการสัญญาของผู้ให้บริการ จัดการด้านความปลอดภัย และใบรับรองการประกันภัย บริษัทเหล่านี้จะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการด้านการตรวจสอบกับผู้ให้บริการ ส่งใบแจ้งหนี้ หรือดำเนินการด้านความสะดวกต่างๆ เพื่อช่วยให้คุณสามารถสร้างเครือข่ายการขนส่งทั่วโลกได้โดยไม่มีความเสี่ยง อีกทั้งยังทำให้คุณมั่นใจถึงผลตอบแทนจากการลงทุนในครั้งนี้ด้วย ห้า เทคโนโลยีการติดตามแบบเรียลไทม์ ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ส่วนใหญ่ จะมีอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพสูง ช่วยให้สามารถติดตามสินค้าแบบเรียลไทม์ ทำให้ลูกค้าหมดกังวล และสามารถใช้เวลาที่เหลือมุ่งพัฒนาบริการด้านอื่น ๆ แทน และนี่คือ ห้า เหตุผลที่ควรใช้ Outsource ให้บริการโลจิสติกส์ หากคุณชอบเรื่องราวดี ๆ แบบนี้ ฝากกด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง LINE Facebook YouTube และ Instagram at six party logistics โทร ศูนย์ แปด สาม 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 หนึ่ง เก้า แปด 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 Six Party Logistics ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจร และบริการเคลียร์พิธีการศุลกากรแบบเร่งด่วนทางบกแห่งแรกในประเทศไทย